วันนี้นะครับ ที่พวกเรามาอยู่ณที่นี้ พวกเราสร้างอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับ สิ่งที่เรียกว่าณเลย สิ่งนี้เป็นการรวมตัวของพี่น้องที่ประกอบการเรื่องผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นน้ำการปลูกฝ้ายนะครับ เมืองเลยของเรา กลางน้ำในเรื่องของการทอ ในเรื่องของการสร้างสรรค์แบบผ้าขึ้นมา ปลายน้ำในเรื่องของการอย่างที่เราทำวันนี้แหละครับ ก็คือนั่นเลย คือสร้างแบรนด์ขึ้นมา สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อจะให้มูลค่าของผ้านั้นเนี่ยเพิ่มขึ้น มันเลยเป็นต้นทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำในขณะเดียวกันนะครับ นั่นเลยเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มของสิ่งทอต่างๆนะครับ โดยยกผ้าฝ้ายของเมืองเลยเนี่ยเป็นตัวหลักตัวจุดประกายที่สำคัญ ที่ทำให้ทุกกลุ่มนะครับความหมายของผมทุกกลุ่ม
By the Women's Cultural Promotion Association under the brand ออนซอน, which translates from the Isan language as cute, adorable, and beautiful. At this place, there is the identity, culture, locality, wisdom, and it is Loei Province. Thank you very much.
ชุดคุณยาดา วรเจริญค่ะ มาถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับท่านผู้ว่าและท่าน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขึ้น